เซนว่าหลาย ๆ คนอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเลิก จริง ๆ อ่ะเซนเลิกกันมาประมาณจะ1 ปีแล้วค่ะ ค่ะ ก็เลยอาจจะยังทำให้หลาย ๆ คนแบบ งงๆว่าเลิกหรือเปล่า แต่ว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ ปัจจัยที่คบกันแล้วมันแค่รู้สึกว่ายังไม่พอดีกัน
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่เหมือนเดิมเลยค่ะ หมายถึงว่าเหมือนก่อนหน้าที่ เราแบบ เคยแบบเหมือนคบกันมาใช่ไหมคะ แล้วก็จริง ๆ อ่ะเซนเลิกกันมาประมาณจะ1 ปีแล้วค่ะ ก็จะได้เปิดโอกาสให้พี่ต้นด้วยค่ะ เป็นข่าวดีของสาวๆนะคะ <laughs> ว่าตอนนี้มีคนแบบพี่ต้นโสดนะคะ
เหตุผลที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้คืออะไรอะคะ
ก็ จริง ๆ แล้วเซนว่าคนเราเวลาแบบคบกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องศึกษากันแบบรู้จักกันในหลาย ๆ มิติอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็น่าจะเป็นเรื่อง ไม่แปลกที่มันเหมือนแบบมันอาจจะเหมาะที่จะเป็นเพื่อนมากกว่า เราก็เลย step กลับมาเป็นเพื่อนตามที่ตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ work อ่ะเราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริง ๆ ค่ะ ก็เลยอาจจะยังทำให้หลาย ๆ คนแบบ งงๆว่าเลิกหรือเปล่า เพราะว่าเรายังมีเพื่อนแก๊งเดียวกันอยู่ค่ะ จริงๆไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ค่อนข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทำงานที่เดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็พี่ต้นเป็นคนน่ารักมาก ๆ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคน เป็นคนอะไรดีอะเป็นคนน่ารักอะค่ะ แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องทัศนคติจริงเขาก็เป็นคนคิดดีอะเซนว่าเราก็เป็นคนดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ ปัจจัยที่คบกันแล้วมันแค่รู้สึกว่ายังไม่พอดีกัน ใช่
ระยะเวลา
เหตุการณ์เลิกราด้วยดีไหมคะไม่
ดีมากๆค่ะ ด้วยเหตุและผลค่ะ ใช่แบบมีเหตุผลเหมือนเราคบกันด้วยวัยเซนด้วยอะค่ะ ด้วยวัยพี่ต้นด้วยเราก็ เหมือนตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ ตั้งใจว่าจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ว่าถ้าพอมันระยะเวลาประมาณนึงอะค่ะ ประมาณสัก2 ปีนิดๆเงี้ยเซนรู้สึกว่ามันก็เราประเมินกันมาโดยตลอดด้วยค่ะ คือพอแบบรู้สึกว่ามันเอ้ยมันมีตรงนู้นตรงนี้ที่คิดว่าก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย step back กลับมา ปรับค่ะ แต่ว่าไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไป คือมันต้องปรับอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจน จริง ๆ จะพยายามปรับมากกว่านี้ก็ได้แต่เซนเดาว่าแบบด้วยวัยด้วยค่ะ มุมมองความรักเราจริงจังเราโตขึ้นอะไรเงี้ยเราอาจจะมองอะไรที่ไม่ตรงกัน ก็เลย ไม่ต้องปรับมากก็กลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ต้องปรับเลยอะไรเงี้ย เกือบปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ ใช่เซนว่าหลาย ๆ คนอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเลิก จริง ๆ หลาย ๆ คนบอกเซนปิดอ่ะแต่เซนว่าเซนไม่ได้ปิดนะ อาจจะแบบต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้มาบ้างด้วยค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ ทักมาอะไร
ทำงานด้วยกันกับต้นน่ะเจอกันที่ทำงานตอนนี้โอเคใช่ไหม
โอเคตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ไปกับใจ
คือแสดงว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการแบบระยะทำใจหรืออะไรมันไม่ต้องขนาดนั้น
เจอ
ที่ผ่าน
เซนว่าค่อยๆค่อยๆปรับด้วยค่ะ
แล้วลำบากเจอแล้วลำบากใจอะไรแบบ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะลองคุยกัน เพราะเราก็ไม่อยากจะเสียความเป็นเพื่อนต่อกันค่ะ ถ้ามันไม่ work เพราะว่าเอาจริงๆเซนว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่คบกันมันจะ work อะมันน้อยกว่า ใช่ไหมคะ ก็เลยคุยกันตั้งแต่แรก แล้วก็คิดคล้ายๆกันค่ะ ว่าก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ